พร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ไลออนประเทศไทยรุกตลาดครีมอาบน้ำช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ทุ่มงบกว่า หนึ่งร้อย ล้าน วางกลยุทธ์จัดแคมเปญส่งเสริมการขาย ครีมอาบน้ำคิเรอิคิเรอิแอนตี้แบคทีเรีย ตอกย้ำความเป็นผู้นำตลาดผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่มีสารแอนตี้แบคทีเรีย นายประเสริฐสุรัตนเมธากุล ผู้จัดการส่วนผลิตภัณฑ์ดูแลความงามและเด็ก บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัด กล่าวว่าปัจจุบันการแพร่ระบาดของโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาขณะที่โควิด สิบเก้า ก็ยังไม่ได้หายไปจากสังคม การอาบน้ำและการล้างมือเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยดูแลสุขอนามัยของทุกคนในครอบครัว เพราะเป็นการช่วยลดการติดเชื้อและแพร่กระจายที่ดี ไลออนประเทศไทยในฐานะผู้นำแบรนด์ผลิตภัณฑ์ล้างมืออันดับหนึ่งของตลาด จึงได้ใช้ความเชี่ยวชาญคิดค้นและพัฒนาครีมอาบน้ำที่จะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการติดเชื้อและการเกิดโรคต่างๆโดยครีมอาบน้ำคิเรอิคิเรอิแอนตี้แบคทีเรียโดดเด่นด้วยคุณสมบัติชำระล้างสิ่งสกปรก ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีความอ่อนโยนต่อทุกสภาพผิว ปกป้องผิวแห้งกร้าน และบำรุงให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่น ด้วยสามพลังสารสกัดออร์แกนิกจากธรรมชาติ กลยุทธ์การตลาดในปีนี้ของบริษัทไลออนประเทศไทย ใช้งบลงทุนกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท โดยดึงบีมกวีและครอบครัวตันจรารักษ์เป็นพรีเซนเตอร์ เพื่อตอกย้ำความสำเร็จของแบรนด์คิเรอิคิเรอิและเพื่อสร้างการจดจำ การรับรู้ให้แก่ผู้บริโภคภายใต้คอนเซปต์ สะอาดทั้งตัวชัวร์ทั้งบ้าน ซึ่งเป้าหมายสำคัญของครีมอาบน้ำคิเรอิคิเรอิแอนตี้แบคทีเรีย คือการให้ทุกคนในครอบครัวมีสุขอนามัยที่ดี
ทุกคนก็คงจะรู้จักแบรนด์คลี่คลี่กันอย่างเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับจากโฟมล้างมือคิริคิริซึ่งทุกคนจะทราบดีว่าเราเป็นโฟมล้างมือที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อโรคได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยังมีความอ่อนโยนใช้ได้กับทุกคนในครอบครัว ตอนนี้คิริคิริเราก็มีครีมอาบน้ำออกมาให้ใช้แล้วเพราะฉะนั้นนอกจากทุกคนจะสามารถดูแลรักษาความสะอาดของมือได้แล้วเนี่ยยังสามารถดูแลรักษาความสะอาดของตัวได้ด้วยสมตังสโลแกนที่เรามีนะครับว่าสะอาดทั้งตัวชัวร์ทั้งบ้านนะครับก็คือสามารถใช้คลี่ทั้งการล้างมือแล้วก็การอาบน้ำเพื่อให้ทุกคนในบ้านมั่นใจได้ว่าทั้งตัวเราจะสะอาดแล้วก็ปราศจากเชื้อโรคครับ
สำหรับครีมอาบน้ำคิเรอิคิเรอิแอนตี้แบคทีเรียมีให้เลือกใช้ถึง สาม สูตรประกอบด้วย Clean and Protect ผสานสารสกัดเซรามายที่ช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงสุขภาพดี Healthy White ผสานสารสกัดเบอร์รี่ ที่ช่วยบำรุงให้ผิวสุขภาพดี และดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ Nourish and Care ผสานสารสกัดคาโมไมล์ที่ช่วยปกป้องผิวจากการระคายเคือง เพื่อผิวสุขภาพดี สำหรับภาพรวมตลาดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครีมอาบน้ำคิเรอิคิเรอิแอนตี้แบคทีเรียมียอดขายเติบโตถึง หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ในกลุ่มตลาด Health Segment และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ตั้งเป้าเติบโต สอง เท่า พร้อมปักหมุดครองอันดับหนึ่งครีมอาบน้ำกลุ่ม Health Segment โดยไลออนประเทศไทยยังคงเดินหน้าพัฒนานวัตกรรม เพื่อสุขภาวะที่ดีอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์และความต้องการของผู้บริโภคทุกกลุ่ม
Audio Jungle.